หอยนางรม น้ำจิ้มน้ำปลาร้าอีขนเพชรค่ะ มันปังอยู่แล้ว ที่ควาย สนับสนุนโดย สบู่ NB นะคะ ไม่กลัวหน้าเป็นฝ้าใดๆ นอนให้เห็นเลยว่าแดดสาดมาที่หน้าหน้าก็ยังกระจ่างใสอยู่วันนี้ไม่แต่งหน้าหน้าสดก็เอาอยู่เพราะสบู่ NB จ้ะ
มันจะเกินแล้ว <laughs> เออเลิศเออเอา เออ <laughs> แม่ห่อหมกมาทำไมอ่ะ อีอี
อีอีอี อร่อยมากทุกคน
โอ้ย เหี้ยมาก